สวัสดีบรรยากาศมื้อฝนตก อากาศก็สิเย็นๆ จักหน่อย ทำให้ข้อยต้องได้คอยลุ้นว่าสิมีลูกค้าบ่มื้อนี้ ชีวิตช่างตัวน้อยๆ ในฤดูฝนมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มื้อใดฝนตกแฮงก็ได้ลุ้นว่าสิได้นอนเว็นเบิดมื้อบ่หนอ มันก็จื้นจืดเนาะ ไผสิอยากออกจากบ้านเนาะ แต่ก็โชคดีอยู่เด้อ มีลูกค้าอยู่เด้อมื้อนี้ เปิดบิลมาด้วยการทำสีปิดผมขาว แล้วคุณแม่เพิ่นก็บอกว่าหน้าแม่หยาๆ ขัดให้นำแหน่ ระหว่างนั้นเพิ่นก็มีคุณพ่อมานั่งท่าอยู่บ่ห่าง แม่วาสนาดีอีหลี อยากวาสนาดีคือเพิ่นเด้เนาะ วาสนาคนงามเนาะ แล้วก็ต่อด้วยซอยผมสไลด์ตัวยูของผู้สาวนักเรียน แล้วคุณแม่ท่านนี้ก็มาซอยผมบ๊อบประบ่า คุณแม่บอกว่าเอาทรงเซ็ตง่าย ส่วนคุณพี่ท่านนี้ก็มาสระไดร์ ส่วนผู้ใดเป็นสาวหน้ากลมก็แนะนำผมทรงนี้เลย ก็คือทรงบ๊อบสไลด์ที่ทำให้หน้าคุณดูเรียวดูเล็กลงนะจ๊ะ มีหน้าม้าน้อยๆ และปอยหวานลงมาด้วยเด้อ เพื่อปิดแก้ม ที่ถ่ายแต่ละทรงนี่เหมือนเสร็จเร็วมาก เหมือนเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก แต่ความจริงแล้วกว่าที่เสร็จแต่ละหัว ใช้เวลาโดนนานจนช่างเหื่อเต็มตัวพุ้นได๋ มาปิดท้ายด้วยคิวสุดท้ายนะคะ ทำสีปิดหงอก แล้วก็สปาอบไอน้ำดีท็อกซ์ หลังจากนั้นก็ไดร์อย่างสวยงาม คุณพี่ก็กลับบ้านด้วยหน้าตายิ้มแป้นขอบคุณ เพราะว่ามาถึงตอนนี้ก็คิดได้ว่าน่าจะลืมถ่ายไปสองสามหัว เออ ไม่เป็นไรหรอก ปิดร้านแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือการทำความสะอาด ร้านเฮาเปิด 9 โมง ปิด 1 ทุ่ม ถึงจะปิดค่ำก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรานอนที่นี่ นี่คือข้อดีของการมีงานทำที่บ้าน และไม่ต้องเดินทาง ยังได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ มีหยังแซ่บๆ เราก็แบ่งกันกิน ผิดกับเมื่อก่อนที่ไปทำงานไกลๆ กว่าสิได้กลับทีนึงก็เป็นปีพุ้นได๋ ยามฮอดเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ทีไรก็ดีใจว่าซั่น บัดยามสิเมือนั่นกลั้นน้ำตาแทบสิบ่อยู่ บ่แม่นหยังเด้ เอาเงินมากินปีใหม่เบิดแล้ว บ่มีเงินค่ารถเมือ ตอนมาแต่กรุงเทพฯ ว่าแม่นเศรษฐีไฮโซ บัดตอนเมือกินมาม่าว่าติ ที่เว้ามาทั้งเบิดนี่บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อ เว้าให้เจ้าของแต่กี้เด้อ ยามขี่รถมาแต่กรุงเทพฯ 6-7 ชั่วโมง ส่าสิฮอดบ้าน ทั้งปวดดากพร้อม ขี่ชั้นเทิงกลางๆ ไปฮอดทางหน้าก็ไคแหน่ ไปขี่ชั้นทางใต้ละใกล้ๆ ห้องน้ำก็ลุ้นแหน่แล้ว ว่ากลิ่นห้องน้ำสิเฟียดมาบัดใด แฮงผู้ใดเมารถนี่แฮงลำบาก ได้เตรียมฮอดถุงไปนำพู้นใด๋ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ปุ้นท้องไปสุดทางพู้นแหล้ว ให้นอนก็นอนบ่ได้ เพราะว่ามันวิน พอบัดลงรถได้ว่าแม่นได้ขึ้นสวรรค์พู้นแหล้ว หลังจากปัดกวาดเสร็จก็ได้เวลาเก็บรถเก๋งสีแดงของเราเข้ามาไว้ในบ้าน รถนี่ก็ซื้อมาประดับบารมีซื่อๆ ดอกว่า เอาไว้จอดไว้หน้าบ้าน เอาไว้โชว์ซื่อๆ เอาจอดโชว์ไว้ยามไปรษณีย์เพิ่นโทรมาส่งของ พอได้บอกเพิ่นว่าร้านมีจักรยานสีแดงจอดข้างหน้าว่าซั่น บัดยามขี่ไปตลาดก็งอกแงกงอกแงกอยู่ ปานขี่จักรยานบ่เป็น จักแม่นเป็นย้อนเฒ่าหรือว่าลืมข่าวเรื่องการทรงตัวไปหมดแล้ว และแล้วเราก็ได้ฤกษ์ดึงประตูลง ได้เวลาปิดร้านรับร้าน มื้ออื่นค่อยเอาฤกษ์เอาชัยเปิดร้านใหม่ มีฮอดคนใส่ชุดเซ็กซี่ใส่ชุดนอนมาท่าถูพื้นพู้นใด๋ เบิ่งจากความเร็วของวิดีโอแล้วรวดเร็วทันใจปานเพิ่นบ่พากันเมื่อย แต่ความจริงแล้วพากันเหื่อแตกจนยางตายออก ปิดร้านแล้วว่าสิบ่พากันกินข้าวแลง สิลดหุ่น อยากลดขี้โพ้ว่าซั่น แต่ก็คือสิอดบ่ได้ดอก เมื่อยปานนี้คือสิหาแนวกินคือเก่า ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างไทบ้านตัวน้อยๆ แหน่เด้อ บ๊ายบาย
พากันไปหาแนวแซ่บๆ กินก่อนเด้อ